สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการปรับมุมมองนะครับ This PC หรือ Quick Access นะครับสำหรับใน Windows 10 นะครับ หลังจากที่เราทำการลง Windows 10 เรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้ง Windows 10 บางคนอาจจะเพิ่งทำการใช้ตัว Windows 10 นะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในตัว Windows 10 อ่ะมี 2 มุมมองในการปรับการเปิดไฟล์ Explorer นะ Explorer View นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ 2 โหมดก็คือที่เป็น This PC กับตัว Quick Access นะครับ มันต่างกันอย่างไรนะครับ โดย default นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งตัว Windows มาเรียบร้อยนะครับ มุมมองนะครับของตัว File Sharing นะครับ มันจะเป็น Quick Access นะครับ ก็คือตรงเนี้ยถ้าเราทำการกดตรงนี้นะครับ กดตรง File Explorer นะครับ ตรง Taskbar นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เราจะมี Recent File นะครับ ก็คือไฟล์ที่เราใช้ล่าสุดนะครับ มันจะเป็นลักษณะไฟล์ที่ใช้ล่าสุดมันก็จะมีขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นทั้งไฟล์ Word Excel PowerPoint หรือจะเป็นไฟล์รูปที่เราทำการเปิดนะครับ ซึ่งบางคนไม่ชอบนะครับ ให้มันมาขึ้นมาลกอยู่หน้าจอ Explorer นะครับ โดย default นะครับจะเป็น default ที่เป็นตัว Quick Access นะครับ ก็คือวิธีการเปลี่ยนเป็น This PC นะครับ อันนี้จะอยู่ในมุมมองของ Quick Access นะครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นมุมมองของ Quick Access นะครับ เมื่อเราทำการเปิดไฟล์ขึ้นมา มันจะเป็นของ Quick Access แต่ถ้าเราจะปรับมุมมองให้เป็นของ This PC นั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ทำการคลิกนะครับที่ Quick Access นะครับ มุมด้านซ้ายนะครับ แล้วก็กด Option นะครับพอกด Option เสร็จแล้วตรงแท็บ General นะครับ มันจะมี Open File Explorer 2 มันจะมี 2 โหมดก็คือที่เป็น Quick Access กับ This PC ถ้าเรากด This PC นะครับ ตัว default จะเป็น Quick Access นะครับ เรากด This PC นะครับ จากนั้นก็กดโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นทำการปิดนะครับ Explorer แล้วทำการเปิดมาใหม่ เห็นไหมครับ เมื่อเราทำการเปิด Explorer ขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ไอ้ตรง Recent File เมื่อกี้จะหายไป ตรงนี้มันจะเข้าสู่ในหน้าของ This PC เลย ก็คือเราสามารถเข้าไปที่ได C นะครับ หรือได D ได E ที่เรามีนะครับ ก็คือเป็นการสลับมุมมองในการเปิดไฟล์ Explorer นะครับ ก็วันนี้เป็นทิปง่ายๆนะครับสำหรับ Windows 10 นะครับ ก็วันนี้ขอจบวิธีการใช้ Quick PC หรือ This PC ไอ้ Quick Access หรือ This PC นะครับสำหรับ Windows 10 เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ